สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงคั่วหนูนา ใส่บักเขือเปราะ ใส่ใบบักขามอ่อน ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใบกะเพราหอมๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมี เนื้อหนูนาสับละเอียด คะนอหมู ข้าวคั่ว ผงชูรส เกลือ หอมแดง กระเทียม ข่า บักพริกสด บักพริกแห้ง ใบบักกูด หอมเปรย์ ตะไคร้ ใบกะเพรา ใบบักขามอ่อน แล้วก็บักเขือเปราะเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปในภาชนะที่เฮาเตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชา แล้วต่อไปเฮาก็สิมาตัดขวนบักเขือเปราะเตรียมไว้ หลังจากที่เฮาตัดขวนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ ตามที่เฮาต้องการ หลังจากที่เฮาหั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักเขือที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเอาลงไปแช่ในน้ำเกลือ สำหรับการแช่ในน้ำเกลือนั้น แม่อันดาก็สิใช้เวลาในการแช่ประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าประมาณสามน้ำ มันจะได้บ่เค็ม สำหรับเคล็ดลับในการที่ว่าเฮาเอาบักเขือไปแช่ในน้ำเกลือนั้น มันก็จะเฮ็ดให้บักเขือของเฮาบ่แหล่เนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเตรียมบักเขือเปราะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นหอมเปรย์เตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยข่า สำหรับข่าที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้นั้น แม่อันดาก็สิใช้เป็นข่าตาแดง หรือว่าเฮาสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าข่าลิง เฮาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองหัวน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าเฮาหั่นข่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาซอยตะไคร้เตรียมไว้ สำหรับปริมาณของตะไคร้นั้น มื้อนี้เฮาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองต้นเนาะค่ะ แล้วต่อไปเฮาก็สิมาเด็ดใบกะเพราเตรียมไว้ ในส่วนของใบกะเพรานั้น มื้อนี้เฮาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกำมือใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็สิมาสีกใบบักกูดเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของใบบักกูดนั้น มื้อนี้เฮาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณห้าใบ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเด็ดใบบักขามอ่อนเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของใบบักขามอ่อนนั้น มื้อนี้เฮาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกำมือ พอแต่ว่าเฮาเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เกลือ ตามด้วยข่ากับตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก ตอนนี้เองเฮาก็เตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาพริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิคั่วให้มันพอหอม พอแต่ว่าพริกแกงของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาเนื้อหนูนาที่เฮาสับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคั่วให้มันพอหอม หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่คะนอหมูลงไปประมาณสองก้อน แล้วก็ตามด้วยใบบักกูดที่เฮาสีกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดสิคั่วต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าเนื้อหนูนาของเฮาเริ่มสุกได้ที่ประมาณ 50% แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักเขือเปราะที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคั่วต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิเติมน้ำล้างครกลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า สำหรับปริมาณของน้ำเปล่านั้นแม่อันดาก็สิเติมลงไปประมาณลิตรหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ใบบักขามอ่อนที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วเฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยหอมเปรย์กับใบกะเพราที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเฮาได้รสชาติพอดีตามที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็สิปิดแก๊ส หลังจากนั้นเฮาก็สิตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ